เล่าความฝันให้แม่แม่ FC ฟังเด้อครับผม แป๊บหนึ่งเด้อครับผม สวัสดีครับ <coughs> จะมาเล่าความฝันเด้อครับผม ความฝันน้องมิ้นฝันหลังจากก่อนที่จะทำพิธี ฝันมา2 คืน ย้ำนะครับ ฝันมา2 คืน แล้วมาทำพิธีวันที่5แล้วพอตกดึกของอีกวันหนึ่งก็คือ มาฝันไปมองใดที่ไหนสักแห่งนี่แหละครับ แล้วมันเป็นแบบบ้านเมืองที่แบบใหญ่ แล้วก็เดินไปกับเบนซ์หรือกับน้องเบสนี่แหละครับ เดินไปด้วยกันแล้วไปลงไปข้างล่างแล้วแหงนไปมองคนตายนะครับ เห็นผู้ชายนะครับ นอนตายที่ข้างบน นอนตายที่ข้างบนเด้อครับ พอนอนตายปุ๊บบัดนี้พอน้องมิ้นสิย่างไปแล้วแขนอีกข้างหนึ่งแขนอีกข้างหนึ่งของผู้ชายคนนั้นในความฝันน่ะ ตกลงมาแขนหนึ่งแขนหนึ่งก็เลยมองว่าเอ้าแขนมันก็เป็น5 นิ้วอยู่แล้วครับก็เลยแบบความรู้สึกน่ะบ่ได้ย้านบ่ได้กังวลอิหยังก็เลย มันก็มีประตูออก มีประตูออกตั้งหลายออก ตั้งหลายช่อง แล้วก็เดินออกไปพอน้องมิ้นย่างออกไปปุ๊บแล้วก็ไปเจอทางเข้าอีกทางหนึ่งแล้วก็เหมือนจะเรียกน้องเบสนี่แหละว่าอย่าเพิ่งเข้าไปตรงนั้นมันอันตรายก็เลยเอิ้นน้องเบสบัดนี้ถึงแบบ แล้วก็ไปเห็นไก่ ไปเห็นไก่อีกตัวหนึ่งพอไปเห็นไก่ปุ๊บแล้วก็กลัวไก่เป็นอันพยานอันตรายก็เลยเรียกไก่ตัวนั้นออกมา ก็เลยกอดไว้แล้วไก่ตัวนั้นน่ะ คือดูดแขนน้องมิ้นไปเคิงนึงเลย ดูดแขนเข้าไปแล้วตอนนั้นในความฝันน้องมิ้นก็เลย บอกว่า โอ้ยเจ็บเจ็บผมปวด ผมแบบดูดมันดูดลึกแบบดูดเข้าไปเคิงแขนเลยไหมครับ ดูดเข้าไปครึ่งแขน แล้วน้องมิ้นก็เลยบอกเจ็บผมเจ็บครับ แล้วทีเนี้ยท่านก็เลยคายออก พอคายออกคายแบบถ้าว่าเป็นไก่มิ้นก็คิดว่าคือสิดูดหลายแท้น่าจะเป็นงูหรือเปล่า แล้วแต่ว่าความในฝันน้องมิ้นเห็นว่าเป็นไก่นี่แหละที่ดูดแขนน้องมิ้นเข้าไป ดูดแขนน้องมิ้นเข้าไป มันก็ท่านก็คายออกมาเนาะคายออกมา แล้วมันมาสมทบว่าคนตายก็เป็น0อยู่แล้ว ผู้ชายก็เป็น5แล้วพระกุมารอ่ะ ก็เป็น7สำหรับน้องมิ้นเด้น้องมิ้นตีเป็น7เนาะถ้าเป็นในนามของผู้หญิงในนามมนุษย์ก็คือเป็น4อันนี้ในนามของพระกุมารเพราะว่าคนตายก็เป็น0มือเรามันก็เป็น5แต่แขนเรา1แขน มันก็เป็นอาจจะเป็น750 150ก็ได้ด้วยครับ อันนี้ความฝันที่น้องมิ้นตีเนาะครับ แล้วน้องมิ้นจะมาสรุปตัวเลขด้วยครับ อันนี้เป็นย้ำที่น้องมิ้นพูดก็คือเป็นความฝันนะครับ แล้วก็เลขที่ตีออกมานะครับ ผมเลขที่ตีออกมาเลขท่านตามันจะมี1 57 หรือ 057 ก็ได้ครับ เลข 2 ตัวที่ท่านตาเขียนก็คือ 78 ถ้ามองอีกทีก็เหมือน 72 นะครับ แต่น้องมินบ่ได้เขียนลงเนาะ แล้วก็เลขที่น้องมินชอบก็คือ 057 แล้วแต่แม่ๆสิตัดภายใน 2 ตัวเลข 3 ตัวนี้บ่ตัดเป็น 2 ตัวนะครับ แต่น้องมินชอบที่สุดก็คือ 2 ตัวก็คือเม็ดเดียวคู่เดียว 17 71 นะครับผม แล้วตัวกันก็คือป้ายทะเบียนรถน้องมินเนาะมอเตอร์ไซค์971 แล้วก็ที่วงไว้นี่คือน้องมินชอบนะครับ เพราะว่ามันเป็นปริศนาฝันเห็นคนตาย เวลาที่น้องมินฝันเห็นคนตาย แล้วก็เหมือนแบบท่านคายออกเหมือนมาย้ำตลอดอ่ะ เหมือนแบบเราจะมีโชคมีทรัพย์อย่างเงี้ยตลอดเลย เวลาน้องมินฝันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสรุปแนวทางตัวเลขของวันที่ 16 ธันวาเนาะครับผม เพราะว่าหลังจากที่น้องมินไปเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองกับฝันอีกคือเราครับ ฝันเกี่ยวกับป้ายทะเบียน PCX ที่แรกเอากระบะไปแล้วมาเปลี่ยนกับท่านแม่ ท่านแม่ในนามก็เป็น 8 พระกุมารก็คือ 778 อยู่ดี แล้วก็มาฝันป้ายทะเบียนรถ แต่น้องมินชอบ เพราะว่ามันยังขึ้นเดือนอ้ายอยู่ไหมครับ มันยังเป็นเดือน 1 ของธันวาอยู่เนาะเลขมันจะติด 1 ติด 7 ติด 9 ติด 5 ติด 0 ภายใน 5 ตัวนี้นะครับ เพราะว่าวันทำพิธีก็คือวันที่ 5น้องมินอยากให้แม่ๆเบิ่งคลิป แล้วก็วิเคราะห์เด้อครับ วิเคราะห์ว่าชอบตัวไหนเป็นแนวทางตัวไหน เพราะว่าคำว่าหวยมันก็คือการเสี่ยงโชคนะครับ ถ้าเราเฮ็ดงานขายของเราก็ได้ทุกวัน แต่ว่าการเสี่ยงโชคแนวทางก็ขึ้นอยู่ที่บุญของแต่ละคนเนาะครับเฮ็ดมาหน่อยหรือเฮ็ดมาหลาย ว่าน้องมินก็มาสรุปตัวเลขบางแม่ๆบางคนเพิ่นอาจจะบ่เข้าใจนะครับ ในความฝันความตี เพราะว่าวันทำพิธีจะมีองค์ปฐมองค์ที่ 2ที่อยู่กับน้องมินก็คือองค์ปู่พระพิฆเนศท่านลงมาประทานพรอวยชัย ให้แก่ลูกแก่หลานเป็นสิริมงคลให้อายุมั่นขวัญยืน แล้วก็จะมีองค์ปู่นารอดลงมาให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัย ให้พรประสิทธิ์ทั้งหลาย แล้วก็ท่านตาก็จะเป็นแนวทางให้กับแม่แม่ FC สายบุญทุกคนนะครับผม เพราะว่าบางท่านน่าจะสงสัยว่ามีองค์ปู่พิฆเนศด้วย เพราะว่ามินก็ไปอ่านในคอมเมนต์เนาะ แต่บางท่านแกก็ไม่เข้าใจที่มีก็คือบรมครูทั้ง108พระองค์ ที่ท่านจะสามารถที่เราสามารถที่จะอัญเชิญท่านลงมาก็ได้ก็คืออยู่ในแวดวงของทั้งเราเทพไทยเทวาทั้งสายนาคด้วยนะครับ ก็คือนี่คือบรมครู108พระองค์นะครับ ครับน้องมินกะมาตีตัวเลขเป็นแนวทางเลือกครับผม ก็คือน้องมินก็ไม่รู้หรอกว่าเลขมันจะเข้าตัวไหน แต่ที่มินชอบที่สุดก็คือ 17 71 เพราะว่าวันที่ของวันที่ 16 เพราะมินชอบ 17 อยู่แล้ว แต่จะมาพลิกมันตรงกับความฝันด้วยเลข 057 คือน้องมินลดแต้มจากเลข 1พลิกมาเป็น 0 เอาตัวหน้าลดนะครับ เอาตัวหน้าลดเด้อครับ แนวทางนี่คือเป็นแนวทางตัวเลขนะครับ เพราะว่าแล้วมันก็เกี่ยวกับความฝันมันฝันแต่เรื่องเดิมๆย้ำด้วยแล้วก็คลายแขนน้องมินออกเพิ่นดูดในความฝันเพิ่นดูดออกเพิ่นดูดเข่าแล้วท่านก็คลายออกนะครับ แล้วก็ คนฝันเห็นคนตายมือนี่ยื่นตกลงมาน้องมินก็เลยเหลียวมองข้างเทิง แต่กับบ่ได้รู้สึกอิหยังไหมครับรู้ว่าเป็นคนตายคือมื้อนั้นจำได้ติดตาเลยในความฝันย้านเจ้าของลืมความฝันไหมครับ ก็เลยเป็นแนวทางเลือกครับผมอันนี้ตัวเลขนะครับเลขจะติด1ติด7ติด5 9แล้วก็0นะครับ เอาง่ายๆนะครับถ้าเป็นสรุปตัวเลขคือมันจะติดตัวนี้นะครับ มันจะมี1 5 7 9 0ถ้าเลขจะตีนะครับภายใน5ตัวนี้แต่ไอ้ที่น้องมิ่งขีดลูกศร ก็คือเลขอาจจะมา5 0 7หรือ705หรือไม่ก็ตัวที่วงไว้นี้นะครับสาธุครับ ก็คือเป็นสรุปตัวเลขนะครับ ตอนนั้นก็ไปขอพร องค์ ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผมที่ศาลหลักเมืองอุดรนะครับน้องมินไป เที่ยวงาน ทุ่งศรีเมืองพาน้องเบสไปแล้วก็มานอนฝันอีกคล้ายๆเหมือนท่านมาย้ำตัวเลขตัวเดิมที่น้องมินชอบนะครับเพราะว่าพระกุมารสำหรับ เลขของพระองค์ก็คือเป็น7นะครับเลขพระกุมารท่านตาของราชกษัตริย์ก็คือ9เพราะว่า น้องมินก็คิดว่า กลัวเลขมันมาตัวเดิมอะครับ แต่มันก็ยังติด1กับ7อยู่ดี7อยู่บน7ทั้งอยู่ล่างนะครับ ตาม โหราศาสตร์แล้วนะครับผม ตามตำรานะครับ เพราะว่ามันจะมีปฏิทินนะครับอันนี้ปฏิทิน150ปีนะครับ เพราะว่าตามโหราศาสตร์นะครับผม อันนี้ก็เสียบนานแล้วนะครับผม เสียบนานแล้ว ของเดือนอ้ายปี66นะครับผม ดาวจะวงจรนะครับผมดาวจะวงจรเนาะ ปีนี้ตามโหราศาสตร์นะครับผม ดาวจะวงจรมันจะขึ้นเป็นแผงดาววงจรนะครับ เพราะว่า ดาว พฤหัสวันนี้วันพระ ดาวพฤหัสจะเคลื่อนย้ายไปหาดาวพระศุกร์ พอเคลื่อนย้ายไปหาดาวพระศุกร์ ดาวเสาร์จะเปล่งประกาย มากกว่าดาวอื่นๆของวันที่16ธันวานะครับ ดาวเสาร์จะเปล่งประกาย มากกว่าดาวอื่นๆ จะทับทุกดาวนะครับดาวเสาร์จะเปล่งประกายเปล่งแสงรัศมีนะครับยังติด1กับ7อยู่ดี นะครับผม แต่คือน้องมินให้เป็นแนวทางเด้อครับผม เพราะว่าน้องมินอาจจะไม่มีเวลา เพราะว่าน้องมินก็จะไปทำบุญกับวัดพระเพื่อนนะครับ วัดพระเพื่อนที่ตำบลหนองเม็กนะครับ จังหวัดอุดรนะครับ เพราะว่าเพื่อนพระท่านก็เชิญมาไปร่วมสาธุชนร่วมบุญถวายน้ำถวายอันนี้นะครับผม ว่าน้องมินก็จะได้ไปสมทบกับพระเพื่อนด้วยครับ ก็ขอขอบคุณพระเพื่อนนะครับ ที่ขออนุโมทนาบุญด้วยเด้อครับ ที่เป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนคนนี้ด้วย ก็ขอให้ได้บุญบารมีเพิ่มถึง FC สายบุญทุกท่านเด้อครับ ย้ำเด้อครับ ให้แม่ๆเบิ่งคลิปและเป็นแนวทางแล้วเอามาวิเคราะห์เด้อครับผม เพราะว่าบางท่านเพิ่นอาจจะบ่เข้าใจนะครับ ว่าท่านตาเขียนตัวเลขเป็นตัวไหน เพราะว่ามันจะพลิกได้เป็นปริศนา พลิกได้เป็นแนวทางหลายอย่างนะครับ แต่น้องมินคือตัดสรุปให้นะครับผม สาธุด้วยครับผม ใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้ปังๆเฮงๆร่ำรวย ฟังคลิปให้จบ แล้วก็ไปวิเคราะห์เอาเด้อ แต่ยังไงก็แล้วแต่น้องมินชอบ 17 71 ครับก็มีสำนีแหละครับที่น้องมินมัก เพราะว่าวันนี้วันพระก็จะเริ่มสวดมนต์สวดแผ่เมตตานะครับผม ครับสาธุเด้อครับวันนี้น้องมินก็จะขอลงเวทีนะครับผม เพราะว่าสรุปแนวทางเพื่อทางช่องที่ช่องใหญ่ๆเพิ่นเอาไปลงนะครับ เพิ่นจะแม่ๆเพิ่นสิได้เข้าใจกับแนวทางด้วยเด้อครับผม เพราะว่าที่บางครั้งบางสิ่งบางอย่างน้องมินก็ไม่อยากตัดคลิป เพราะว่าเพิ่นกะบ่เข้าใจอาจฟังไป เพราะว่ามันเป็นเลขคนตายมันก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว ผู้ชายมันก็เป็น5นะครับ เอาง่ายๆครับ พระกุมาร ถ้าในนามพระกุมารก็คือเหมือนย้ำตัวมินเนี่ย เป็นเลข7อยู่แล้ว แต่ตอนขึ้นของราชท่านตาจะเอาขันที่17ขึ้นไปบวงสรวงสวรรค์แล้วก็เอาลงมาใต้พิภพเมืองบาดาลนะครับผม แต่อย่าลืมเด้อแม่ๆมันกะ7กับ1มันก็เป็นตัวเดียวกันครับให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อครับผมน้องมินก็ขออนุญาตลงเวทีก่อนนะครับผมสาธุสาธุสาธุร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อครับผมสาธุ